เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร ท่านทรงเสด็จไปที่งานเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรป ที่โรงแรมฮิลตันมิวนิกซิตี้ สาธารณรัฐเยอรมนี เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2568 ที่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี หรือพลโทหญิง เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เปิดงานพิธีโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรป ซึ่งไม่มีในหมายกำหนดการว่าเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติจะเสด็จในงาน เจ้าฟ้าทีปังกรทำบิ๊กเซอร์ไพรส์ เจ้าชายน้อยทรงถ่ายพระรูปร่วมกับเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นภาพที่สวยงาม หลายๆ คนคงอยากรู้ว่าเจ้าฟ้าทีปังกร เวลาท่านทรงพูดกับเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ท่านทรงพูดว่าอะไร ท่านทรงเรียกเจ้าคุณพระสินีนาถว่าอะไร คงเป็นที่อยากรู้ของหลายๆ คนมาก เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติท่านนะคะ ให้เกียรติกับเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เจ้าฟ้าทีปังกรจะเรียกเจ้าคุณพระสินีนาถว่าแม่ก้อย แต่เราไม่มีเสียงพูดนะคะ ไม่มีเสียงที่เจ้าฟ้าทีปังกรพูดคุยกับเจ้าคุณพระสินีนาถ แต่เราได้ยินแบบนี้เราก็ชื่นใจนะคะว่าท่านพูดกับเจ้าคุณพระสินีนาถ เรียกเจ้าคุณพระสินีนาถว่าแม่ก้อย แค่นี้ก็เป็นที่อบอุ่นหัวใจคนไทยแล้ว คนที่อยู่ในงานอาจจะได้ยินได้ฟังกันทุกคนนะคะ แต่ว่าพวกเราไม่ได้ไปงาน ประชาชนที่อยู่ประเทศไทยไม่ได้ไปงานที่ประเทศเยอรมัน ก็จะไม่ได้ยินนะคะว่าเจ้าฟ้าทีปังกรเรียกเจ้าคุณพระว่าอะไรบ้าง แต่ว่าไม่มีการบันทึกเสียงนะคะ ไม่มีการบันทึกเสียงเจ้าฟ้าทีปังกรเรียกเจ้าคุณพระสินีนาถค่ะ แต่เราได้ยินจากคนที่ไปงานมาว่าเจ้าฟ้าทีปังกรเรียกเจ้าคุณพระว่าแม่ก้อย เราก็รู้สึกยินดีมีความสุขแล้ว เราประชาชนคนไทยก็หวังใจว่าอยากได้ยินเสียงของท่าน อยากได้ยินเทปบันทึกนั้นของท่านเจ้าฟ้าทีปังกร เรียกเจ้าคุณพระสินีนาถและพูดคุยกับเจ้าคุณพระค่ะ ประชาชนอยากได้ยินค่ะ